剣女盤石、天理チョーク。
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมคุณผู้ชมถึงควรกด kokomi นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังไม่มี แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีข้อคิดเห็นหรือข้อโต้แย้งใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมคุณผู้ชมถึงควรกด ผมก็จะขอพูดถึงตัวละครตัวนี้ก่อนนะครับ โดยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำ ใช้สื่อเวทเป็นอาวุธนะครับ มีจุดเด่นในด้านของการ heal ซึ่งการ heal ของน้อง kokomi เขาก็เรียกได้ว่าเป็น heal ที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ แต่ก็แลกมากับการที่น้องเขาไม่สามารถติด critical ได้ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะไม่สามารถติด critical ได้ แต่นั่นก็ไม่ทำให้ความน่ากดของน้องเขาลดลงเลยครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมก็จะขออนุญาตพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมคุณผู้ชมถึงไม่ควรข้าม kokomi นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปดูกันที่เหตุผลข้อแรกกันเลย สำหรับเหตุผลข้อแรกนะครับ ก็อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่าน้องเขาฮิวแรงมาก โดยการฮิวของน้องเขานะครับ ผมสามารถเปรียบเทียบกับเสาใหญ่ของเมืองแต่ละเมืองได้เลยครับ โดยการฮิวของ kokomi นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างคล้ายคลึงกับบาบาร่านะครับ แต่แรงกว่ามากเลยนะครับ แถมวิธีการฮิวของ kokomi เองก็สามารถทำได้ง่ายกว่านะครับ โดยของบาบาร่าต้องกด skill ธาตุแล้วตีนะครับ แต่ของ kokomi แค่วาง skill ธาตุก็ฮิวให้แล้ว ส่วน ulti ของ kokomi กับบาบาร่านะครับ บาบาร่าเป็นการฮิวลูกใหญ่ลูกเดียว แต่ของ kokomi นะครับจะเป็นการเสริมความสามารถให้กับการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีนะครับให้มันแรงขึ้นตาม HP และทุกๆครั้งที่โจมตีโดนก็จะฮิวตัวละครทั้งทีมนะครับ เรียกได้ว่า kokomi ก็เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ดีๆ นี่เอง เหตุผลข้อต่อมานะครับก็คือ kokomi เขาเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายนะครับ โดยค่าสถานะที่ kokomi เขาใช้จริงๆนะครับจะมีอยู่แค่ 2 ค่าเท่านั้น นั่นก็คือค่า HP แล้วก็ค่าฟื้นพลังงาน โดยสาเหตุที่เป็นแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่า kokomi เขาเป็นตัว healer นะครับ ซึ่ง healer เขาก็เน้น HP กันอยู่แล้ว แถม ultimate ของ kokomi ยังมีการเสริมพลังการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีด้วย HP ด้วย เพราะฉะนั้นยิ่ง HP เยอะ kokomi ก็ยิ่งโหดนะครับ ส่วนเรื่องของเซต Artifact ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ เซตแรกก็จะเป็น 4 Tenacity นะครับ เซตต่อมาก็จะเป็น 4 Maiden Belief แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ damage ด้วยก็เป็นเซต Ocean Hill Clam เหตุผลข้อต่อมานะครับก็คือ kokomi เขาเล่นได้หลากหลายมากนะครับ โดยจะมาพูดถึงตำแหน่งแรกที่เขาจะเล่นได้กันก่อนเลยนะครับ ตำแหน่งแรกก็คือ support แน่นอนครับเพราะเขา heal ได้ ตำแหน่งต่อมาจะเป็น Sub DPS นะครับ โดยสำหรับตำแหน่ง Sub DPS จะมีอยู่ 2 กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับก็คือเราเอา kokomi มาเป็น Sub Enabler นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งที่เราใส่เซต Artifact Ocean Heal Clam นะครับ ซึ่งเซตนี้มันจะทำให้การ heal ของ kokomi สร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายที่เขาจะเล่นได้นะครับก็คือตำแหน่ง Main DPS ครับ โดยสาเหตุที่เขาเล่นตำแหน่งนี้ได้ถึงแม้ว่าเขาจะติดคีไม่ได้ก็ตาม นั่นก็เป็นเพราะว่า Ultimate Skill ของ kokomi มีการเพิ่มความเสียหายจาก HP เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งพอผมไปทดลองมาแล้วมันก็แรงพอสมควร ถึงแม้ว่ามันจะไม่แรงเท่า Main DPS แท้ๆก็ตาม แต่มันก็พอมี damage อยู่บ้าง เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม kokomi เขาถึงเล่นได้หลากหลายนะครับ เหตุผลข้อต่อมานะครับ นั่นก็คือเพิ่มทางเลือกให้กับ ID ได้เยอะครับ ด้วยความที่ kokomi เขาเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับทำให้เขาสามารถไหลไปอยู่ทีมไหนก็ได้นะครับ โดยถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างทีมนะครับ ทีมอายากะ Freeze ทีม Hyper Bloom ทีมน้ำล้วน ทีมระเหย ทีมมะเฟืองนีโร่ และก็รวมไปถึงทีมเทเซอร์ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่มทางเลือกให้กับ ID เราได้เยอะมากเลยนะครับ ทีมเดียวที่ kokomi เข้าไปแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นั่นก็คือทีมหินล้วนครับ นอกเหนือจากนั้นคือเล่นได้แทบจะทุกทีมเลยครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายที่ผมคิดได้ในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือ น้องน่ารักครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมมีอะไรจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกเม้นต์นะผมบอกก่อน และผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ